ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดีมิตรรักแฟนช่องขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผมครับมื้อนี้เฮากลับมาพ้อแนวทางใหม่ครับพี่น้องครับผม คุณน้อง เพิ่นเป็นเซียนหวยครับผมเพิ่นคำนวณหวยเก่ง หวยเขามาหลายงวดแล้วงวดนี้พอดีเพิ่นผ่านมาทางนี้เจอเพิ่นก็เลย ขอสัมภาษณ์เพิ่นนิดนึงครับพี่น้องครับไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับว่า เพิ่นเสียให้แนวทางเข้ามาเป็นเลขตัวใด ตัวใดเด็ดตัวใดดังครับพี่น้องครับไปเบิ่งนำกันครับผม ครับสวัสดีคุณน้องครับผม
อันนี้ปะ
ครับพี่น้อง FC ครับผมเพิ่นสิ เขียนแนวทางให้เฮาครับผม บ่ทราบว่าเรียกคุณน้องเขามาจากงวดแล้วครับผม
เขามาสองงวดแล้วจ้ะ
โอ้สองงวดแล้วครับผม โอ้เล่าเขาได้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้
แล้วก็สามตัว 3 ตัวตรง
เฮามาเอาแนวทางรัฐบาลครับคุณน้องเขียนวันที่ครับผม
วันที่เท่าไหร่
<laughs> งวด 1 กันยายน ครับผม ครับคุณน้องก็ปกติเพิ่นบ่ได้ให้แนวทางให้ผู้ใดครับมื้อนี้โอกาสดีเฮาก็ เอาแนวทางกับเพิ่นเป็นคนแรกครับผม น้องเขียนเลยครับ
เด่นเด้อ
ครับอันนี้เพิ่น เป็นเซียนครับปกติเพิ่นก็คำนวณหวยแล้วก็เพิ่นก็ซื้อเองแล้วมันถูกครับผม มันก็เข้าอยู่เลยเพิ่นบอกแต่พี่แต่น้อง งวดนี้ช่องเฮามีโอกาสดีก็ได้ ขอแนวทางจากเพิ่นครับบังเอิญโดยบังเอิญครับผม คุยถูกข้อเพิ่นก็เลยให้แนวทางเข้ามาครับ
เอาสามตัวเนาะ
เด่นซีอันนี้บนหรือล่างครับผม
บนล่างนั่นล่ะ
โอ้บนล่างครับผมให้กลับน้ำบ่ครับนี่
ครับ
<laughs> น้องจับคู่ไว้เลยครับผม
644เด้อ
ครับผม
แล้วก็486
486โอ้ให้ฮอด3ตัวเลยพี่น้องครับผมโอ้อันนี้เลข3ตัวเนาะ
นั่นล่ะ44
เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับผมพี่น้องครับ
46
คักอยู่ครับเลขก็ได้ ตรงใจ
48
ตรงใจแอดอยู่พี่น้อง
แล้วก็86
ครับผม
นี่ล่ะ
มีสำนีบ่ครับเลข
แม่นจ้ะ
โอ้เลขบ่หลายครับพี่น้องหน่อยๆหางนึง
สี่ตัวนี่ล่ะ
เลขบนมี2หางปิ้นมาให้ FC เพิ่นเบิ่งจักหน่อยครับผม นี่ครับผมเลขบนเด่นครับผม บนล่างเลยเนาะนี่เนาะเด่น6 4เด่น6เด่น4ครับผมจับคู่3ตัวก็สิเป็น644
บนล่างจ้ะ
486ครับผมเลขล่างกับ44 46 48 84ครับโอ้เลขเบิ่นนี่มันบ่มาโดนแล้วงวดนี้อาจจะมาครับพี่น้องครับผม
มาแน่
สัมผัสเพิ่นจักหน่อยครับพี่น้องครับ น้องคำนวณมาด่วนไปเลยครับเลขนี่
ก็2 ปีแล้วจ้ะ
โอ้2 ปีแล้วครับแสดงว่าข้อมูลแน่นบ่ครับนี่
ก็ เฮ็ดเองเล่นเองอะจ้ะ
โอ้เฮ็ดเองเรียนเอง
ก็ถือดุอยู่
หรือว่าแจกจ่ายให้ในครอบครัวเนาะ
แม่น
โอ้ มางวดนี้โอกาสดีเฮาพี่น้องครับผม จัดครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับเอาไปจัดเอาไปแท่งครับผม ตรงใจกะคัด <laughs> บ่แม่นตรงใจกะจัดครับพี่น้องขออภัย ขัดใจกะผ่านครับผม ให้เอิ้นคุณน้องว่าคุณน้องวางไหนเนาะครับนี่ตั้ง
ไอติม
ฉายาไอติมพาโชคครับผม <laughs> เพิ่นไอติมพาโชคเด้อพี่น้องเอาใส่ยี่ห้อจักหน่อยครับผม
เรือ
ถ้าเขาได้ยังยิ้มรับป้า
เอา
ไอติมพาโชคเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปจัดเอาไปแท่งครับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 1 กันยายน 2565 ครับ เอ๊ะมีห้าน้อยแถมจักหน่อยบ่น้อ
หาน้อยเพิ่นได้คิดอยู่เหมือน
ห้าน้อยเพิ่นบ่ทันได้ให้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เพิ่นก็ให้ สลากกินแบ่งรัฐบาลมาครับพี่น้องครับไปจัดไปแท่งกันเบิ่งครับผม
ค้าขายของ
พอดีเพิ่นขายไอติมผ่านมาเฮาก็ เห็นว่าเพิ่นคำนวณเลขเก่งครับผมเลขเพิ่นเข้ามาหลายงวดเพิ่นก็เคยส่งให้แอดมาแอดก็ บ่ได้แท่งครับผมเพราะว่าตอนแรกบ่ได้สนใจปานใดเพิ่นส่งมาแล้วเลขเพิ่นบัดเข้าพี่น้อง เข้ามาหลายงวดแล้วก็เลยเอ้าขอสัมภาษณ์กันสักหน่อยเอามาฝากพี่น้อง FC ให้ไปซื้อไปจัดนำกันครับผมเพื่อหาเที่ยจะได้มีโชคมีลาภนำกันพี่น้องครับ เอาแคปหน้าจอแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณน้องหลายๆเด้อครับเด้อที่มาแบ่งปันแนวทางให้ FC ครับผม พี่น้องแคปหน้าจอแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ